สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่round1ครับช่อง YouTube ที่จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวหมัดหมัดมวยนะครับ EP นี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันมวยในรายการ The Fighter World Boxing นะครับ ซึ่งจัดโดย TL Boxing Promotion นะครับ โดยเสี่ยเอี้ยงทวีสินหล่อสุวรรณวัฒน์ครับ ซึ่งก็ชกกันไปเมื่อช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ที่เดอะบาซ่ารัชดาครับ โดยคู่เอกนำรายการครับก็เป็นการป้องกันแชมป์ WBA Asia ในรุ่นฟลายเวทครับระหว่างจอมโวกอศักดิ์ลำพูนนะครับ เจอกับทางก้องฟ้า CPF นะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้นี่แหมถือว่าเป็นที่น่าสนใจของแฟนมวยนะครับ เพราะว่าเป็นมวยต่างศึกต่างสายนะครับ ก้องฟ้านี่เป็นมวยในเครือของเพชรยินดีนะครับ ที่ส่งเข้าประกวดในไฟต์นี้นะครับ โดยคู่นี้ครับ จอมโวกอศักดิ์ลำพูนหรือว่าธเนศ องค์จันต๊ะนะครับ อายุ 29 ปีนะครับ แต่ว่าผ่านสังเวียนการชกในมวยสากลอาชีพเนี่ยมาแค่ 10 ครั้งนะครับ เป็นการชนะ 9 ครั้งนะครับ แล้วก็แพ้ 1 ครั้ง ขณะที่ก้องฟ้า CPF นะครับ อายุ 26 ปีนะครับ อายุน้อยกว่า แต่ว่าประสบการณ์ในการชกมวยสากลอาชีพนี่เยอะกว่านะครับ ชนะมา 41 ครั้งนะครับ แล้วก็แพ้แค่ครั้งเดียว ก็เกมการชกคู่นี้ก็ต้องบอกว่าในช่วงยกแรกนี่ ทางก้องฟ้าถือว่าทำได้ดีนะครับ ออกจังหวะ ดักต่อยได้อย่างจะแจ้งนี่หลายครั้งเลยทีเดียวครับ เล่นเอาจอมโวหรือว่าธเนศ องค์จันต๊ะนี่สะอึกไปหลายครั้งเหมือนกันครับ แต่ว่าเกมการชกครับมาพลิกถือว่าเป็นโมเมนตัมสำคัญครับในช่วงปลายยกแรกนะครับจากจังหวะที่ทางก้องฟ้าที่กำลังเดินลุกไล่นะครับไปพลาดนะครับโดนจังหวะบวกฮุกซ้ายนะครับเข้าเต็มคางครับร่วงลงไปให้กรรมการนับ8ครับแล้วก็จากนั้นก็เป็น ทางจอมโวครับที่กลับมาคุมเกมคุมสถานการณ์ได้ครับแล้วก็ทางก้องฟ้าเองก็มีแผลแตกที่บริเวณเปลือกตาด้านซ้ายนะครับ ก็ทำให้เกมการชกนี่เป็นไปอย่างยากลำบากนะครับไม่ว่าทาง ก้องฟ้าพยายามจะเร่งเกมแต่ว่าก็จังหวะเป็นรองนะครับ ช่วงยกที่6นะครับจอมโวก็ได้จังหวะยิงหมัดฮุกขวานะครับเข้าปลายคางทางก้องฟ้าอย่างจังนะครับก้องฟ้านี้จังหวะแรกที่โดนนี่ยังไม่ลงทันทีนะครับแต่ว่าก็ค่อยๆทรุดลงไปคุกเข่ากับพื้นนะครับฟังกรรมการนับยาวถึง10ครับก็เป็นอันว่าทาง จอมโวครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกได้ในยกที่6นะครับไปอย่างสนุกเลยทีเดียวครับเพิ่มสถิติการชกเป็นชนะ10ครั้งครับเป็นการน็อกเอาท์5ครั้งแล้วก็แพ้ครั้งเดียวขณะที่ก้องฟ้านี้ก็แพ้เป็นครั้งที่2นะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเบื้องหลังนะครับคำให้สัมภาษณ์ของก้องฟ้าแล้วก็จอมโวนะครับถึงการชกในไฟนี้ครับ ก้องเป็นไงบ้างไฟนี้
เจ็บครับเจ็บ พลาดโดนนับยกแรกเปลี่ยนเลย เกมเปลี่ยน
ต้นยกแรกเราก็ได้อยู่นะ
ได้ครับ ไปพลาดโดนปลายยกนิดเดียวเอง
มีปัญหาไหม112 ปอนด์เนี่ย จริงๆไม่ใช่เกิดจากการลดน้ำหนักนะ
ครับ
112 ปอนด์เรายังได้อยู่
ใช่
อยากแก้มือไหม
ก็คงยากหน่อยครับ พี่อยู่ดี
แล้วเป็นไงคู่ชกวันนี้จอมโว
เขาถือว่าเขาเตรียมตัวมาดีครับ
คือเราไปพลาดยกแรกยกเดียว
ใช่พอพลาดโดนนับมันทุกอย่างมันเปลี่ยนโมเมนตัมเปลี่ยน มึน
ยกแรกนี่โดนเต็มๆเลยไหม
เต็มแล้วไม่รู้เรื่องครับหล่นมาตอนไหน
ฝากอะไรถึงแฟนมวยนิดนึง
ก็ขอโทษครับ สู้ต่อไปครับ
โอเคครับขอบคุณครับไฟนี้
ครับเตรียมตัวมาดีครับ บอกแล้วว่า ไฟต์นี้เต็มที่ครับซ้อมมา2 เดือนกว่าๆครับผม
ตอนปะทะยกแรกเป็นไงบ้างต้นยก
ยกแรกๆเราคิดว่าน้องเขาจะช้านะครับ แต่ว่าน้องเขาเร็ว เร็วใช้ได้เลย เราก็โดนปุ้งปังปุ้งปังเราก็ไม่ได้ คิดว่าน้องเขาจะช้าแค่นั้นแหละครับ แต่พอ ยกหลังๆมาเราเริ่มจับจังหวะได้ครับผม
จังหวะนับยกแรกนี่เป็นจังหวะไหน
จังหวะฮุกพอดีครับฮุกซ้ายครับ
เต็มไหมหมัดนั้น
ครับผมเหมือน
แล้วคิดว่าจากนั้นเราชนะเลยไหมพอได้นับยกนั้น
คิดว่า ก็50-50เหมือนกันครับผม ก็เขาก็มาดีเหมือนกัน เราก็มาดี แต่เราวางแผนมาดีกว่าแค่นั้นครับผมครับผม
มั่นใจอ่ะ ฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อย
ครับผมครับขอบคุณครับก็ขอขอบคุณแฟนมวยนะครับ ที่ติดตามผมติดตามคอยเชียร์ผมนะครับ วันนี้ผมก็ทำไปอีกขั้นหนึ่งครับผมแล้วก็ผมก็จะไปถึงแชมป์โลกให้ได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
อันนี้ลูกชาย
สายฟ้าหรืออะไรเนี่ย
สายฟ้าครับ สายลมอยู่บ้าน
<laughs> ขณะที่มวยในรายการเดียวกันครับก็จะมีการชกอุ่นเครื่องของ แสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินนะครับแชมป์ WBA Asia ในรุ่น 140 ปอนด์นะครับขึ้นชกอุ่นเครื่องกับทาง เอกทวีมวยไทยยิมนะครับนักชกรุ่นพี่นะครับวัย 40 ปีนะครับโดยในยกแรกนี่ทางแสงอาทิตย์ครับก็ได้จังหวะฮุกซ้ายตัดลำตัวครับส่ง ทางเอกวีนี่ทรุดลงไปให้กรรมการนับ 8 ก่อนนะครับ จากนั้นครับในยกที่ 2 ครับทางแสงอาทิตย์ก็เดินเร่งเกมนะครับ ก็ได้จังหวะรัวหมัดชุดนะครับเข้าใส่เอกวีครับจนนักชก วัย 40 ปีทรุดลงไปให้กรรมการ นับ อีกครั้งครับ และคราวนี้ ทางเอกวีตัดสินใจที่จะไม่สู้ต่อนะครับยอมแพ้ไป ก็เป็นแสงอาทิตย์ครับที่เอาชนะน็อกได้ในยกที่2นะครับเพิ่มสถิติเป็นชนะรวด 13 ครั้งครับและเป็นการน็อกเอาท์ 8 ครั้ง มาต่อกันที่ มวยอุ่นเครื่องอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นการชกระหว่างดังลูกเจ้าพ่อโลงต้มครับนักชกวัย 28 ปีนะครับเจอกับเพชรสยามเพชรปตอนะครับคู่นี้ก็เป็นการชกอุ่นเครื่องในพิกัด 118 ปอนด์นะครับกำหนด6ยกก็ปรากฏว่าดังเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเพชรสยามไปนะครับเพื่อสถิติการชกชนะรวด 7 ครั้งครับเป็นการน็อกเอาท์4ครั้ง แล้วก็มาต่อกันที่มวยคู่ชิงแชมป์นะครับ WBA Asia ในรุ่นไลท์ฟลายเวท 108 ปอนด์ครับระหว่างเก่ง Tan telecom ครับนักชกวัย 26 ปีนะครับเจอกับกิติเดชหิรัญสุขนะครับนักชกวัย 19 ปีครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าเกมการชกเป็นไปอย่างสนุกดุเดือดนะครับก่อนที่ท้ายสุดครับเก่งจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนครับเพิ่มสถิติชนะรวดเป็นครั้งที่ 3 ครับแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์1ครั้งคว้าแชมป์ WBA Asia ในรุ่นไลท์ฟลายเวทไปครองได้สำเร็จนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่มวยอุ่นเครื่องอีกคู่ครับที่น่าสนใจครับ3 Tan telecom ครับแชมป์ WBA Asia ในรุ่น 115 ปอนด์นะครับขึ้นชกอุ่นเครื่องกับทางภูผา boxing สแลมครับหรือว่าภูผาพรนอบน้อมนะครับก็ปรากฏว่า3นี่เป็นฝ่ายไล่ถลุงภูผาครับอย่างหนักครับก่อนที่จะเอาชนะน็อกได้ในยกที่ 2 ครับเพิ่มสถิติการชกเป็น ชนะ 10 ครั้งครับเป็นการน็อกเอาท์ครั้งที่ 6 นะครับ ปิดท้ายรายการด้วยแจ็คกี้ Tan telecom ครับทายาทของยอดสนั่น 3K แบตเตอรี่นะครับอดีตแชมป์โลกในรุ่น 130 ปอนด์ WBA นะครับก็ปรากฏว่าทางแจ็คกี้ครับเอาชนะน็อกทางสอนรามโสภากุลได้ในยกที่ 2 นะครับ เพิ่มสถิติชนะรวดเป็นครั้งที่ 6 นะครับ และนี่ก็เป็น บทสรุปมวยในรายการ The Fighter World Boxing ครับซึ่งจัดโดย TL Boxing Promotion นะครับก็ชกกันได้สนุกทุกคู่เลยทีเดียวนะครับยังไงก็ติดตามผลงานของทวีสินเหล่าสนวัตรต่อไปนะครับยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องround1ไว้นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารวงการมวยดีๆแบบนี้สำหรับ EP นี้ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ